นางเอ้ย อายละหูเต็มอกอยู่ดอกลาว่าบ่มีสิทธิ์ดอกหึงหวง อยากเดินควงกะแค่ฝันบ่มีวันเป็นจริงได้ เจ็บสำใดอายกะสิทนสู่ทนจมอยู่กับความเหงาเด้อนางเด้อย่ำเห็นเขาควงเธอเดินเจ็บเหลือเกินทางใจบักอาย เวลากายหลายวันพ้นทนทรมานนานคักแน่ คันบ่มักบ่ฮักอีหลาแท้ๆสิแค่เจ้าอยู่ผู้เดียวเฮ็ดหยังน้อคำเว้ย
และคือหอดลายอยากเห็นหน้า แต่บ่มีปัญญา เป็นแนวกันอีกอย่างหนึ่ง ได้เพียงแค่คิดถึง ฝันคนเดียวอยู่สุเม มาคือฟ้าที่สลวย บนหัวคิดอยากได้นนความเชยชิด ดวงชะตาชีวิตบ่อาจหันเข้ามาไกล มีสิทธิ์เพียงนอนไอ